สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราไปเริ่มที่กิจกรรมดีๆนะคะ ที่สมาคมแม่บ้านทหารบก และคณะกรรมการคณะคู่สมรส ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมกระชับความสัมพันธ์ และส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างสรรค์อย่างยั่งยืนค่ะ ที่สมาคมแม่บ้านทหารบกวิภาวดี คุณสมทิพย์หินเทานายกสมาคมแม่บ้านทหารบก พร้อมด้วยอุปนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ร่วมให้การต้อนรับคุณอีซุนจง หัวหน้าคณะคู่สมรส ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย และคณะกรรมการคณะคู่สมรส ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมการดำเนินกิจกรรม และการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบก ซึ่งเป็นการกระชับความสัมพันธไมตรี ส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างสรรค์อย่างยั่งยืน สำหรับสมาคมแม่บ้านทหารบก จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะ เพื่อสนับสนุนการทำงานของเหล่าทหาร รวมถึงให้การดูแลช่วยเหลือครอบครัวของกำลังพล ในด้านการอาชีพเสริม และสวัสดิการต่างๆต่อมาพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงรับเป็นองค์พระอุปถัมภ์สมาคม เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และถือวันดังกล่าวเป็นวันคล้ายวันสถาปนาสมาคมแม่บ้านทหารบกเป็นต้นมา โอกาสนี้นะคะ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก นำคณะกรรมการคณะคู่สมรส ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ และของที่ระลึกของสมาชิกสมาคมค่ะ ทั้งจากหน่วยทหารส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมุ่งเน้นส่งเสริมการสร้างครอบครัวกำลังพลให้เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ สามารถบริหารจัดการเศรษฐกิจภายในครอบครัว ให้ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข รวมทั้งดูแลบุตรธิดาให้เป็นคนดีในสังคมค่ะ ทั้งนี้นะคะ ที่ทำการสมาคมแม่บ้านทหารบกแห่งนี้ เป็นอาคารอเนกประสงค์สองชั้น สามารถรองรับการจัดกิจกรรม การประชุมของสมาชิกสมาคม รวมถึงมีส่วนสำนักงานสำหรับคณะกรรมการสมาคม และส่วนร้านค้า ซึ่งปัจจุบันได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองค์กร หรือสถานสาธารณกุศล ลำดับที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ตามประกาศของกระทรวงการคลังผู้ที่บริจาคเงินให้กับสมาคมสามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมายด้วยค่ะ ไปต่อที่นราธิวาสนะคะ แม่ทัพภาคที่สี่ได้เปิดโครงการนาราคลาสสิกเฟสติวัลครั้งที่หนึ่งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดนราธิวาสค่ะ พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นประธานเปิดโครงการนาราคลาสสิกเฟสติวัลครั้งที่หนึ่งซึ่งกลุ่มคนรักรถคลาสสิกนักสะสมผู้สนใจเรื่องรถคลาสสิกและภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้นค่ะที่บริเวณหาดนาราทัศน์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่ตลอดจนสร้างภาพลักษณ์และความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักท่องเที่ยวนอกพื้นที่และประชาชนแม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้กล่าวว่าในปีนี้ถือเป็นปีแรกที่นราธิวาสได้มีโอกาสจัดกิจกรรมรวมรถคลาสสิกส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งปัจจุบันนะคะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความงดงามของพื้นที่มากขึ้นเพราะมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะหาดนาราทัศน์แห่งนี้ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดและประเทศเพื่อนบ้านเช่นมาเลเซียนอกจากนี้นราธิวาสยังมีเสน่ห์ชวนค้นหามีความปลอดภัยน่าท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีนะคะก็เป็นประธานในการจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมและกีฬาพื้นบ้านให้กับน้องๆนักเรียนนะคะพร้อมทั้งได้มอบอุปกรณ์การศึกษาอุปกรณ์กีฬาพร้อมทั้งมอบรถจักรยานให้กับนักเรียนมาเลเซียที่มีเชื้อสายสยามด้วยค่ะ พลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีเป็นประธานในการจัดกิจกรรมการส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมการแข่งกีฬาพื้นบ้านพร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานความมั่นคงและประชาชนฝ่ายไทยร่วมกิจกรรมและร่วมพบปะพูดคุยกับผู้นำและประชาชนชาวมาเลเซียเชื้อสายสยามเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมตลอดจนความร่วมมือกันในการป้องกันภัยแทรกซ้อนตามแนวชายแดนค่ะจากนั้นผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีได้มอบอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนให้กับทางวัดกูบังติคาเพื่อนำมาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนภาษาไทยเพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะการใช้ภาษาพูดอ่านและเขียนให้ถูกต้องนะคะและได้ร่วมมอบรถจักรยานให้กับนักเรียนมาเลเซียเชื้อสายสยามด้วยค่ะ เรื่องการฝึกยังคงต่อเนื่องนะคะรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามได้ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยและการฝึกเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้ารับการทดสอบการฝึกเป็นหน่วยกองพันผสมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สองอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาพันเอกมงคลหอทองรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามเดินทางตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยและการฝึกเตรียมความพร้อมเข้ารับการตรวจสอบการฝึกเป็นหน่วยกองพันผสมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกรมทหารราบที่สามและหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่สามได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทำการฝึกนอกที่ตั้งโดยได้บูรณาการงานด้านการฝึกนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมของหน่วยเข้ารับการตรวจสอบการฝึกเป็นหน่วยกองพันผสมระดับกองทัพบกค่ะโดยรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามได้เยี่ยมชมการปฏิบัติของขบวนสัมภาระกรมและขบวนสัมภาระภาคกองพันเดินทางไปเนินคนดูไปรับฟังการบรรยายสรุปประกอบบรอดวอล์กและชมการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในโอกาสนี้นะคะได้กรุณามอบแนวทางการฝึกกล่าวให้โอวาทและพบปะกำลังพลพร้อมกับมอบของบำรุงขวัญเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลค่ะ ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด จังหวัดยะลานะคะได้ส่งมอบครุภัณฑ์การศึกษาเพื่อให้น้องๆนักเรียนได้ใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนสำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งหนึ่งห้า ร่วมกับนายอิสกันดาสาแมนายกสมาคมส่งเสริมนักคิดพัฒนาเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพสลาตันนางสุคนทิพย์มณีรัศยากรประธานโฆษกชาวบ้านและชุดสันติสุขที่ สามศูนย์สอง ชุดควบคุมที่ เก้าห้าสาม ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านกือเมงตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะเพื่อเป็นตัวแทนในการมอบวัสดุครุภัณฑ์การศึกษาอาทิโต๊ะเก้าอี้นักเรียนจำนวน แปดสิบแปด ชุดนะคะและโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารจำนวน สิบสอง ชุดรวมไปถึงกระดานไว้บอร์ดจำนวน สาม ชุดค่ะที่ได้รับจากการสนับสนุนนะคะมาจากสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สี่เพื่อนำมามอบให้กับนักเรียนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในห้วงที่ผ่านมาค่ะเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะครูนักเรียนได้มีแรงจูงใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความสุขทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาของเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เด็กนักเรียนได้มีความรู้ความสามารถและมีคุณภาพชีวิตในด้านการศึกษาที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ
กองทัพบก โดยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนชาย อายุ สิบหกถึงสิบแปด ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หรือเทียบเท่า สมัครเข้าสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี อาร์ เอ็ม เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้จนถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสถิติและทะเบียนประวัติโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ศูนย์หก สามเจ็ดห้าหก สามศูนย์สี่สี่ ในวันและเวลาราชการ
หน้าร้อนและภาวะฝนทิ้งช่วงปีนี้กองทัพบกและภาคีเครือข่ายพร้อมดูแลประชาชน กองทัพบกได้ร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกรมทรัพยากรน้ำบาดาลการประปาส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปิดโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งปีหกเจ็ดโดยมีพิธีเปิดในวันที่หกมีนาคมนี้พร้อมกันทุกกองทัพภาคดำเนินการระหว่างเดือนมีนาคมถึงกันยายนหรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพื่อนำน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารประสบปัญหาภัยแล้งแจ้งหน่วยทหารที่อยู่ใกล้บ้านกองทัพบกพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์
เราไปดูกิจกรรมจิตอาสากันบ้างนะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเลยก็ได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ค่ะเข้าไปช่วยกันทำความสะอาดรอบๆพระธาตุศรีสองรักที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ ที่พระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยพันเอกอภิชาติรานอกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเลยบูรณาการร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ไปร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะคะในการทำความสะอาดบริเวณโดยรอบพระธาตุศรีสองรักซึ่งเป็นสถานที่ที่ประชาชนเคารพและสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณที่ลูกหลานจะต้องปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลให้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงค่ะที่สำคัญนะคะเพื่อให้สภาพแวดล้อมสะอาดและสะดวกแก่ประชาชนที่มาทำบุญแสดงออกถึงการมีจิตสาธารณะและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีเกิดความสามัคคีในหมู่คณะและฝึกการวางแผนการทำงานร่วมกันในพื้นที่ตลอดไปค่ะ ทางด้านของศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่สองประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันประจำอำเภอร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิกผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ตำบลกุดจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ไปร่วมดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาลำน้ำคูคลองโดยได้ไปร่วมมือกันนะคะขุดคลองคูคลองกำจัดวัชพืชน้ำและสิ่งปฏิกูลออกจากแหล่งน้ำสาธารณะภายในชุมชนค่ะเพื่อเป็นการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ช่วยฟื้นฟูสภาพแหล่งน้ำทำให้แหล่งน้ำในชุมชนมีความสะอาดเพิ่มขึ้นประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ ทหารชายแดนยังสกัดกั้นยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากค่ะเขาก็ได้ไปสกัดกั้นพบกับเด็กหนุ่มนะคะที่ลักลอบขนยาเสพติดผ่านเข้ามาทางด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงรายค่ะในที่สุดตรวจพบเคตามีนและแฮปปี้วอเตอร์ซึ่งเป็นยาเสพติดชนิดใหม่นะคะที่กำลังแพร่ระบาดในหมู่นักท่องราตรีค่ะ ทหารกองร้อยทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรแม่สายบุกเข้ารวบตัวนายชัยมงคลใจล่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขณะเดินทางผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองบริเวณจุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกลับเข้ามาในประเทศไทยค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่พบว่ามีท่าทางส่อพิรุธนะคะจึงบุกรวบตัวไว้เพื่อขอตรวจค้นร่างกายพบเคตามีนสองถุงน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยสองจุดห้ากรัมและแฮปปี้วอเตอร์ซึ่งเป็นยาเสพติดตัวใหม่บรรจุภายในถุงคอลลาเจนสีชมพูสิบสี่ซองค่ะน้ำหนักรวม สี่ร้อยสิบสี่จุดหก กรัมจึงได้นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรแม่สายไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะสำหรับ Happy Water หรือน้ำยาสวรรค์นะคะเกิดจากการผสมระหว่างยา อี ยา เค และยานอนหลับค่ะได้นำมาสังเคราะห์และแปรรูปให้เป็นผงสีขาวใช้สำหรับสูดดมนะคะทำให้เกิดอาการมึนเมาหรือเป็นรูปแบบน้ำใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสซึ่งง่ายต่อการนำไปผสมในเครื่องดื่มค่ะกำลังเป็นที่ได้รับความนิยมในกลุ่มนักท่องเที่ยวราตรีในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะด้วยยาเสพติดแต่ละตัวที่นำมาผสมเนี่ยเป็นยาที่ออกฤทธิ์นานทำให้เกิดอาการเคลิบเคลิ้มตื่นตัวคึกคักและยาเสพติดเนี่ยเสพติดได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะหากเสพจำนวนมากก็จะมีผลข้างเคียงร้ายแรงต่อสุขภาพหากร่างกายไม่คุ้นชินกับสารเสพติดที่ออกฤทธิ์แรงมาก่อนหรือเสพในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ง่ายค่ะ ด้านกำลังพลสังกัดกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาได้รุดเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีรถชนกันค่ะบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางงาวในพื้นที่บ้านใหม่นาแขมหมู่เจ็ดตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะซึ่งจุดที่เกิดอุบัติเหตุนั้นนะคะอยู่ห่างจากที่ตั้งของค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา ไปประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวน เก้าสอง ลำปาง เสียหลักนะคะ ตกลงข้างทาง โดยที่คนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ส่วนผู้ที่นั่งโดยสารมาด้วยเป็นพระสงฆ์นะคะ พบว่าได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนัก ไม่สามารถขยับตัวได้ ทางเจ้าหน้าที่ทหารจึงได้เข้าให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น ก่อนที่จะโทรประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย มารับตัวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลลำปาง พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ วันนี้ในอดีต ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์ กับเพจ Facebook รักราช และรายการ We Are Soldiers ค่ะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง วันนี้ในอดีต เครื่องบินแบบ บี ห้าสิบ ชื่อ Lucky Lady ทู เริ่มเที่ยวบินรอบโลกโดยไม่หยุดพัก จากฐานบินฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัส และบินรอบโลก โดยใช้การเติมน้ำมันกลางอากาศ สี่ ครั้ง ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันนี้ในอดีต กองกำลังอาร์เมเนียก่อการสังหารหมู่พลเรือนชาวอาเซอร์ไบจาน ในเมืองโคจาลือ นับเป็นการสังหารหมู่ที่เลวร้ายที่สุดนะคะ ตลอดความขัดแย้ง นากอร์โนคาราบัก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า วันนี้ในอดีต พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย ได้ทรงส่งเสริมให้ก่อตั้งสหกรณ์แห่งแรก คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ เพื่อเข้ามาช่วยพัฒนาประเทศ ให้ประชาชนได้หลุดพ้นจากความยากจนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกร ณ ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วันนี้ในอดีต พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงจัดตั้งมูลนิธิโครงการหลวงขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขาขึ้นอย่างยั่งยืน หมดเวลา We Are Soldiers วันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุม และทีมงาน We Are Soldiers ทุกคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ